นี่ครับผมว่ากึมพามา เบิ่งเพิ่นตึงแหนะครับ
เอาเอาพี่น้องเอาเอาให้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้อยู่บ้าน บ้านหยังมันชานุวัน
เพิ่นจะปล่อยไม้ลงไม้
อำเภอพนมไพรนะครับ
ในปีต่อไปก็จะเป็นเอ่อทำการที่เขาว่า
จังหวัดร้อยเอ็ด เขากึมบ่อยลงซ้ำมาว่าท่านเพิ่นเลยมาเป็นกำลังใจเพิ่นซะมื้อนี้เอ้า
เป็นทีมงานเก่าอยู่ที่พุ่นเบิ่งเบิ่งพบปฏิที่บัด
ให้เพิ่นมันมาน
เอาเด้อไม่ใช่เกี่ยวให้ได้ว่าบ่บอก
อ่ะเบิ่งพี่น้อง โอ้โห
โอ้หนาวผู้ชายคิดอะไร
ครับ โอ้ รับฟัง
เออ สลามวน ลูกหลานเอ้ยสวยสองคนมาทาง
โอ้ มวยผู้ปวดบ่วะ
เออ
โอ้
มาเอา
โอ้ปลาตะเพียน
นั่นไหนเพิ่นไอ้น้ำนะครับ
โอ้
บ่ได้จังได
โอ้ยมองนี่ ปลา โอ้ โอ้บางอย่างว่างเนาะ มาซ้อ ถึงมองคักแล้ว
ลูกหลานสาวสวยสองคนมาหลงหลาโอ้ยนางอยู่พุ่น พี่น้องเบิ่งเด้อหลานสาวผมเนี่ยน่ะน้องบอกนางจะรอตามง่ายน่ะ
ใช่ครับ สุดยอดสุดยอดบาดดิ
นั่นล่ะ
โอ
ท่านจะซอยจะซอย้ซอยสื่อเราแน่
ย เอาคือมาว่าท่านโมเลย
หลานสาวผมนั่นล่ะมาดู
ข้าหลงทางอยู่
ยางเบิ่งมาฟังแน่ ท่าน ผู้ซอยเบิ่งเด้อบริการพี่น้องแน่ท่านใดเพิ่นบ่ทันมีแต่เอาสัญลักษณ์ให้เพิ่นนำ
โอ้ได้สุกคนเลย
ถือว่าซอยกันนะครับ
โอ้ย
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้อง
เสียหายอีกแล้วบ่กลุ่มมื้อนี่ มื้อมีปลามาบ่ทันเพิ่น นี่มองนี่มองนี่มองที่เด็ดเพิ่น มันห่าง โอ้
ใช่ละย้ายไปใช่ละ ย้ายสวนมาทั้งทีเด้อ
ปลาอีสบ
เอามาชี้แจงความได้เพิ่นเป็น
โอ้มองที่เด็ดอีหลีคือสุดา ปลาตัวงามเนาะ โอ้ครับโอ้ยฟังเฮา อ่ะเรื่อง ฟังทางบทครับ
โอ้ยชุดนั้นก็ตัวใหญ่อยู่ดีล่ะมันบ่ถือของมันซื่อแล้วนั่น นั่นมองว่า คนเฮาขึ้นมาเฮาตัวน้อยนี่ล่ะ ตายมันแหสองเส้นตัว แหตัวนี้มันบ่หมัน มันอยู่กับหมันนี่แหก็ได้ แม่นบ่
<laughs>
บ่ถึงกับตัวเลยวันสามบาท สามบาท เปียงว่ะ
ถือบ้านบ่ทันมาบ่ครับ
ว่าแม่นมันมันดังบ่เปียงว่ะบ่ตัวนึงก็พอได้อยู่ดิ
อ๋อ ห่ม
เอาตัวนี้ไป
ตัวนั้นทับไว้ โอ้ยการแล้วเลย
เอาเส้นนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่ามันมานบาดนี่มันมาน
ผู้ช่วยหัวหน้าพี่
ไปพอ อืด
จากพนมไพร
โอ้ยม่วนมิ่งกิ่ง
โอเค
ขายจังน้อยลงแล้วจะมาขายอีกแค่
<laughs> บ่ว่า โอ้ โอ้ตัวปลานิลงามเลย
แหที่ขาดแหห่าง
เดี๋ยวพื้นขาวมากันนะไอ้พื้นขาวพื้นขาวมาไหมกันนะ บ่เอาพื้นขาวมาห่วย พื้นน้อย มันจังอยู่ป่าเนี่ยมันอยู่ป่า
ตัวปลานิล
โอ้ยปลาขาวสวยมันตัวใหญ่ครับ
พุ่นบนเขาไปกินน้ำปั่นแล้วบ่
ได้พ่อตัวไปเดี๋ยวนี้เขามันเป็นแต่ได้พ่อดิหน้าบัตร บ่เหลือแล้วอ่ะ
<laughs>
ซื้อน้ำมันเนี่ยซื้อน้ำมันควายมันควายขายร้อยหนึ่ง
พูนผู้สาวมาแม่ผู้สาว บัดฟังบัดฟัง <laughs> โอ้ยเพิ่นตึกรถกับบ่เนาะ เอาเอาจังบ่อันนั้นกัน ซื้อเด้ ลดราคาให้เพิ่นนั่นล่ะ <laughs> โอ้ยผู้ขายบัตร โอ้บาทแรกก็ได้บัตรขึ้นละบัด แน่นอนแน่นอนแน่นอน โอ้เพิ่นมามาหัน โอ้ยนี่บัตรสุดท้ายมาฮอด คุ้มแล้ว อีกบาทหนึงแต่กำไรบาทที่นี่
ฮะ
อีกอีกบาทหนึง
สี่บาทนึงแล้ว
แม่น
เขาเจ้าลงจะโดนเขาก็มาเลยนี่ มึงไพ่ไปก็ได้ให้ยมวนไพ่ให้ก็ได้กระเป๋า ให้ยมวนไพ่ให้ เรื่องของหมวกได้หมด
เปียดจ้าแล้วมัน
นะครับพี่น้องบ้านนี่คงจะ
ปลาเริ่มห้างแล้วได้บัด
นะครับขอฝากกับทีมงานไว้นะ
เป้าหลายบาทเลย
ทีมงาน
เสียเขียว
สอบตัว แต่ว่ากำลังรวบรวมค่าใส่ใจก็คงจะเป็นน้ำตาหน่อยสอบเพื่อกัน นะครับก็ขอกราบขอบคุณพ่อพี่น้อง เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเซียนแหที่เดินทางบ้าน ในมื้อนี้นะครับเพราะว่าสิเป็นทาง อำนาจเจริญนะครับพิบูล นะครับทางสารคามบางบุญจองหนองพอกศรีเกตสุรินทร์นะครับพี่น้องมาจากทางจังหวัดหลายอำเภอ
พูดมาเลยสิ ยุง ไหนวะ
นะครับที่
อ๋อสอง
มา ลงหนองลงป่าในมื้อนี้นะครับทางผู้จัดก็ต้องขอกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นำ
โอ้ตัวงามเลยปลา
นะครับน้องต่อไปก็จะหาให้พี่น้อง
โอ้อยู่ที่พักตบนะ
ได้ลงได้มวนได้ซื่นกันดีก็ได้ป่านำ
เขาท่าด้วยนะ
นะครับกับทางผู้จัดก็ต้องขอกราบ
ปลาสุดท้ายเพิ่นไปตุ่มเอาผักตบ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้อง
โอ้คึกคืนนะครับมื้อนี้
นะครับ ผู้ที่มาในมื้อนี้นะครับก็คงจะโชคดีกันทุกผู้ทุกคน นะครับผู้บ่เอาปลาเมื่อก็ได้เงินเมื่อนะครับผู้ขาย
บ้านชานุวันนะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
น้ำฟังก็ได้เงินกลับบ้าน
บ่ผิดหวังมื้อนี้ ผิดหวังแต่ว่ากึมนี่แหละ
นะครับผู้เอาปลากลับบ้านก็ได้พอแขนไป
ทำบ่ทันเพิ่น
นะครับซ้ำมูไปเก็บเห็ดในดงนะครับได้เห็ดก็ขายมาเต้นโคกก็มี
โอ้ยังโดดอยู่
นะครับเป็นบ่ได้ก็มาตัวทางบ้านว่าขายแล้วก็มีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ภารกิจหรือว่าแล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับสำหรับพี่น้องที่มาบริการคงจะบ่ผ่านผิดหวังนะครับก็ขอฝากทีมงานไว้นำนะครับ
ครับ
โอกาสหน้านะครับก็จะหาน้อง ที่ มีป่านะครับให้พี่น้องได้ลงในวันได้ซื้อกันอีกนะครับ ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณทาง คณะ กรรมการหมู่บ้านนะครับบ่ว่าสิเป็นทางคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับคุณพ่อผู้ซอย
ตัวปรากฏ ไปปิ้งกับตำบักถั่วดีกว่าเนาะ
ทางสอบตคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่าน นะครับที่ได้ อนุมัตินะครับให้กับทาง ผู้จัดนะครับ ทางผู้จัดก็ต้องขอกราบขอบคุณไว้ในโอกาสนี้นำนะครับปีหน้าป่าไม้กสิจองไว้เลยท่านเป็นว่า นะครับพี่น้องก็ต้องวางแผนไปนะครับครับก็ ขาดไม่ได้นะครับก็
เอาใส่
คือทาง
นี่
เสียงนะครับก็ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานพีจีออดิโอ นะครับ พี่น้องผู้มีการมีงานต้องการติดต่อบอสเป็น
<laughs> ปลาแรบครับนี่
ดนตรีเวทีเสียงเสียงนะครับแห่สดนะครับไปติดต่อที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ กดซุ่มอีกแล้วซุ่มน้อยเนาะมันนี่เนาะ
บ้านตุยาวตำบลวริสวัสดิ์อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีลำสิ่งลำก้อน
อ่า ห่างๆจัง
ลำเพิ่นลำหมูให้พี่น้องนะครับราคาเป็นกันเองเป็นกันเองลำแรกเขาก็เอานะครับให้ติดต่อได้นะครับว่าจะเป็น ดนตรีเวทีเครื่องเสียงต่างๆนะครับมาสมโภชมหรสพสมโภชในงานของพี่ของน้องนะครับก็ติดต่อได้นะครับ
ศพตะเพียน ปลานิล
คงจะ ยุตินะครับ การ เว้าหรือว่าการใส่เสียงต่างๆไว้เพียงแค่นี้นะครับ
หามามีจีดีติครับ
สำหรับพี่น้องผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับทางไกลบ่ว่าจะเป็นทางไกลทางไกล
โอ้ ปลาตองก็มีบาดนี้
นะครับ
เออได้การแล้ว
เมื่อเสร็จภารกิจแล้วก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับบ้านนะครับด้วยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกท่าน นะครับก็ขอกราบขอบคุณครับ
โอ้ปิด กระจายเสียงแล้วพุ่น ขอบคุณครับล่ะ เนี่ยเปิดเพลง โอ้ย ทานนี่ดอกน้อง คนยังหลายนะครับ พากันได้ปลาอยู่ ฟังก็อยากห่างอ่ะนะครับปลา เริ่มฟ้าวแล้ว โอ้ยโอ้ผักปอดก็มี <laughs> ม่วนนะครับเฮา มักแนวนี้จั่งใด บ่ได้ตึกแต่ว่าได้มาก็เอา มาเบิ่งเพิ่น ทีมงานพ่อขุนสระแก้วนะครับจัดให้พี่น้องเฮามื้อนี้ ถือว่าผ่านนะครับ โอ้นี่เสือชมพู นิด เครื่องก็สั่งนะครับ โอ้ย ปลาขาว
ปลาข้าวบ่ตัวนี้
เฮ้ย
มันหลายเติบเลย
เอาเมื่อไหร่ก็ จะมีสักวันหมานสู่ผู้ทุกคนอยู่ครับ เอาน้องหนามากันไหมครับสวัสดีครับ